สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Basic Java Programming ในขั้นตอนนี้ครับ หลังจากที่เราได้มีการเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของ Class Attribute Method แล้วก็ตัว Object ไปแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้ครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับตัวแปรเพิ่มเติมนะครับ ตัวแปรในที่นี้ก็คือนะครับ ตัวแปร local คืออะไรนะครับ ตัวแปรของ class หรือว่า attribute นะครับ คืออะไร ตัวแปรของ object คืออะไรนะครับ ครับเมื่อเรามองดูพื้นฐานของ class นะครับ เรามีการสร้าง class จากการใช้ keyword class นะครับ ตามด้วยชื่อ class attribute นะครับ หรือว่าคุณสมบัติของ class นะครับ attribute เหล่านี้ก็จะเรียกว่าเป็นตัวแปร class นั่นเองนะครับ ตัวแปร class attribute หนึ่ง ตัวแปร class attribute สอง และเช่นเดียวครับภายใน method นะครับ หรือว่าการกระทำของตัว class นะครับ ตัวแปร local หรือว่าตัวแปรภายใน method นะครับ เราก็จะเรียกชื่ออย่างหนึ่งว่าตัวแปร local นะครับ ซึ่งนะครับภายใน class เองนั้นก็จะมีทั้งตัวแปรที่เป็นตัวแปร class แล้วก็ตัวแปรของ method นั่นเอง ตัวแปรของ method ก็เรียกว่าตัวแปร local นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ class test หนึ่งนี้นะครับ ซึ่ง class test หนึ่งก็จะมี attribute นะครับอยู่ สอง ค่าก็คือ integer age กับ double salary attribute สอง ตัวนี้นะครับก็จะเรียกว่าตัวแปร class นั่นเองนะครับ ซึ่งภายใน method ก็จะมีตัวแปร local นะครับ ซึ่งซึ่งภายใน method main ซึ่งเป็น method หลักของการรันนะครับ เราก็จะสร้าง object ขึ้นมาใหม่ด้วยคำสั่งนะครับ test หนึ่ง ก็คือชื่อ class นะครับ ตามด้วย ที หนึ่ง ก็คือชื่อของ object นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นตัวแปร object new test หนึ่ง นะครับ ก็คือสร้าง method จาก class test หนึ่ง นั่นเอง เราอาจจะมีการ print ค่าออกมานะครับ object ที หนึ่ง ก็จะ access เข้าไปในตัวแปรของ class นะครับ ผ่านทาง attribute นะครับ หรือว่าตัวแปร age นี้นะครับ access ในที่นี้สามารถที่จะกำหนดค่าได้ ยกตัวอย่างเช่น object หนึ่ง สามารถที่กำหนดค่าของตัวแปร class ที่ชื่อ salary นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ เราสามารถที่จะ print ออกมาได้นะครับ ที หนึ่ง salary รวมทั้ง object ที หนึ่ง เองสามารถที่จะเรียกนะครับ ตัวแปรที่เป็น local ที่อยู่ภายใน method หนึ่ง นี้นะครับ ผ่านทางตัวแปร local นั่นเอง ผ่านทางการเรียก method ในลักษณะนี้ คราวนี้เรามาดูการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร class นะครับ สามารถที่กำหนดค่าเริ่มต้นได้ทันทีจากการสร้าง attribute ภายใน class นะครับ ถ้าเป็นชนิดของ boolean ค่าเริ่มต้นก็จะเป็น false ถ้าเป็น byte ก็จะเป็น ศูนย์ ถ้าเป็น short ก็จะเป็น ศูนย์ เป็น integer ก็จะเป็น ศูนย์ นะครับ เป็นลักษณะของทศนิยมครับ long float double ค่าก็จะเป็น ศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ f ศูนย์จุดศูนย์ และเป็นลักษณะของ character นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ เช่นเดียวกัน และถ้าเป็นลักษณะของ class ก็จะเป็น null นะครับ นี่คือค่าเริ่มต้นที่เรามีการประกาศตัวแปรและยังไม่กำหนดค่านะครับ จะกำหนดค่าอัตโนมัตินั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ รูปแบบการประกาศตัวแปรที่อยู่ภายใน class test attribute นี้นะครับ static integer age นะครับ ประกาศเป็นค่า default หรือว่าค่าเริ่มต้นก็จะได้ ศูนย์ ไปนั่นเองนะครับ static char ch นะครับ ตัวแปร ch นี้ก็จะมีค่าเป็นค่าว่างนะครับ double salary นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ boolean choose ตัวนี้ก็จะเป็น false นั่นเอง ก็คือค่าเริ่มต้นของตัวแปรที่เป็น boolean นะครับ static string name ค่าเริ่มต้นก็จะเป็น null นะครับ เมื่อทำการ print ด้วย system dot out dot println ผลลัพธ์ของตัวแปรที่ยังไม่มีการกำหนดค่า ค่าเริ่มต้นก็จะเป็นดังนี้นะครับ นี่คือรูปแบบของการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร class หรือว่า attribute คราวนี้เรามาดูตัวแปร object นะครับ ซึ่งก็จะได้จากกระบวนการ instance หรือว่าสืบทอดมาจาก class นั่นเอง การสร้างตัวแปร object นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยชื่อ class นะครับ ตัวแปร object นะครับ หรือว่าชื่อตัวแปร object มีค่าเท่ากับ new นะครับ keyword new ตามด้วยชื่อ class นั่นเองนะครับ แล้วก็วงเล็บ เปิดวงเล็บปิด semicolon ตัวอย่างการสร้างตัวแปร object หรือว่าการ instance นะครับ ยกตัวอย่างเช่น class test object นี้มีการสร้างตัวแปร class ที่เป็นประเภทข้อมูล integer ชื่อ age นะครับ double นะครับ เป็นตัวแปรชื่อ salary นะครับ ภายใน method main เองครับ ก็จะมีการสร้าง object ขึ้นมานะครับ obj ก็จะเป็นตัวแปรของ object test object ก็จะเป็นชื่อ class นะครับ keyword new ตามชื่อ class นะครับ test object วงเล็บเปิดวงเล็บปิด semicolon นี้ object obj นะครับ หรือว่าตัวแปร object ตัวแปร obj นี้ก็จะเข้าถึงตัวแปร class ได้จาก dot age นี้นะครับ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ก็จะเข้าถึงตัวแปร age ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวแปร class system dot out dot println print ค่าของตัวแปร object obj ตามด้วยตัวแปร class age หรือว่า age นะครับ แล้วก็ print salary นะครับ obj.salary obj ก็เป็นตัวแปร object salary ก็เป็นตัวแปร class นะครับ หรือว่าเป็น attribute นั่นเอง ซึ่ง age ก็จะมีค่าเป็น obj age ยี่สิบ นี้นะครับ แสดงค่า ยี่สิบ ออกมา salary มีค่าเป็น ห้าพัน จากการกำหนดนะครับ salary ก็มีค่า ห้าพัน นะครับ นี่คือรูปแบบของการ instance นะครับ object หรือว่าตัวแปร object นะครับ พร้อมทั้งการ access ค่าเบื้องต้น ตัวแปร local นะครับ จะมีส่วนหนึ่งซึ่งไม่สามารถที่จะกำหนดค่าได้อัตโนมัติเช่นเดียวกับตัวแปร class เราจะต้องมากำหนดค่าให้กับตัวแปรที่อยู่ภายใน method หรือว่าเป็นตัวแปร local เองนะครับ เราได้ทำความรู้จักกับตัวแปรนะครับ มีอยู่ สาม ประเภทก็คือตัวแปร class นะครับ ตัวแปร class หรือว่า attribute นั่นเองนะครับ ต่อจากนั้นครับก็จะเป็นตัวแปรที่อยู่ภายใน method หรือว่าเราเรียกว่าเป็นตัวแปร local แล้วก็ตัวแปร object นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการสร้างตัวแปรมารองรับการ instance นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือพื้นฐานของตัวแปร class ตัว object นะครับ แล้วก็ตัวแปรของ method หรือว่าตัวแปร local ครับ ขอบคุณ